ในสาขาพิพิธภัณฑ์ด้านสังคมศิลปะและวัฒนธรรมนะครับและพิพิธภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลได้แก่ พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาครับรางวัลดีเด่นด้านกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ด้านการอนุรักษ์และสืบสานและด้านการดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัยครับ
Museum Thailand Awards 2021 พิพิธภัณฑ์ด้านสังคม ศิลปะและวัฒนธรรม รางวัลดีเด่นด้านกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้ ด้านการอนุรักษ์และสืบสาน และด้านการดูแลสุขอนามัยและความปลอดภัย พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา สำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นพิพิธภัณฑ์ด้านสังคม ศิลปะและวัฒนธรรม ที่รวบรวมเรือนล้านนาในลุ่มแม่น้ำปิง แถบจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน เรือนแต่ละหลังมีลักษณะเฉพาะ และมีความต่างยุคสมัยในช่วงระยะเวลา 70-130 ปี ซึ่งได้รับบริจาคจากทายาทเจ้าของเรือนเดิม เรือนที่นำมาจัดแสดงใช้วิธีการชะลอนำมาอนุรักษ์ซ่อมแซม นับได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมกลุ่มเรือนโบราณของล้านนา แห่งเดียวในภาคเหนือ ที่ได้รับการอนุรักษ์ ด้านสถาปัตยกรรมและวัสดุเรือน ให้อยู่ในสภาพครบสมบูรณ์ ใกล้เคียงแบบเดิมมากที่สุด จากอดีตซึ่งทรงคุณค่า เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ภายใต้วิสัยทัศน์ คือพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนากลางแจ้ง เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิต วัฒนธรรมล้านนา เพื่อสังคมที่สร้างสรรค์และยั่งยืน หลังจากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนา ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมและกระบวนการเรียนรู้จากออนไซต์มาเป็นการถอดองค์ความรู้สถาปัตยกรรม และองค์ความรู้ด้านวิถีชีวิตวัฒนธรรม ผ่านระบบออนไลน์ มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในการจัดทำ Virtual Reality การประยุกต์ใช้ Google Arts and Culture Museum Feature ในการสร้างประสบการณ์เข้าชมพิพิธภัณฑ์แบบใหม่ พิพิธภัณฑ์ยังได้ดำเนินการด้านสุขอนามัยและความปลอดภัย ตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย หรือ SHA และ Safe Travels รวมทั้งมุ่งสู่การเป็นสำนักงานสีเขียว เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
ในนามของพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนาสำนักส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการพิจารณาตัดสินให้ทางพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนามช.ของเราได้รับรางวัลดีเด่นในปี 2021 นี้นะคะของ Museum Thailand Awards ดิฉันในนามของผู้ดำเนินงานรวมทั้งน้องๆทีมบุคลากรของพิพิธภัณฑ์ทุกคนเราต่างดีใจกันจริงๆขอบคุณทีมงานบุคลากรทุกคนทุกฝ่ายมุ่งมั่นและก็ทำให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติอันนี้ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ